แม่ใหญ่ ค่อยๆถามเจ้าแด เจ้าขุดมันต้นไปเฮ็ดหยังเกาะ
โอ้
ฮะ
ต้นยากสิ
เจ้าขุดไปเฮ็ดหยัง
คุณปลาแกงกินเออ
ป๊าดทุกคน มีผู้ใดเคยกินเด้มันต้นแกง ฮะ
ค่อยเคยกินมันต้นแกง
ว้าวทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยทุกคน
ทางเนี้ย
เอาอันเดียวพอเนาะ
สองอันโอ้
โอ้ยจะแม่นมัดมือมัดปีแกงแต่ อันมันอันนี้ให้ค่อยกินแหละ
เฮาก็ไปเฮ็ดอยู่เอา
โอ้แข็งสิใต้
ลุงชาจกแม่
นี่เด้
อยู่
เฮาสิมาแกะกับอันผักกาด อันนี้เฮาไปซื้อผักกาดมาเมื่อกี้นี่ เฮาสิมาแกะเบิ่งว่ามันรสชาติมันเป็นจังไดเพราะว่าเราก็บ่เคยกินคือกันเนาะเพราะว่ามันต้นแกงใส่อันผักกาดหั้น แบบอีแม่บอกว่าลองเอามันต้นมาแกงใส่ผักกาดแต่กี้เขาเจ้าอาจสิเคยกินอยู่ แต่ว่ามันอันนี้มันต้นแต่มีซีมันนี่หยังวะจะเขาเอิ้นมันนี่หยังอะโหอะ <laughs> มาโหแล้วจังไรจังไร
โอ้เสียพลัก
<laughs> เผือก เขาเจ้าอันมาแกงกับเผือกค่ะเป็นเผือกหันหลังเคยกินอยู่แต่ว่ามันต้นหลังบ่เคยกินเลย เดี๋ยวเฮาก่อนเฮาสิอันเฮาก็ต้องฟักเป็นตอนเป็นตอนถ้าผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ตอนใหญ่ <laughs> ตอนน้อยก็เอาตอนน้อย เฮาสิเอาแต่ตัวนอกมันตัวไหนมันเฮาบ่เอา เขาว่ามันแข็งตัวไหนทุกคน มันเป็นเส้นของมัน ไม่ใช่เป็นคนดังหรอก
ดูนะตาดังจะดัง ว่ามันใหญ่ทงอ่ะ มันใหญ่กว่าฟ้อนเราคุณโยมช่างไปเนี่ย
มันกรอบๆอย่างซี่มันคืออาซีอัน อ่อนอยู่เนาะทุกคนเนาะถ้ามันเป็นแบบเหนียวๆค่ะมันคือสิบ่อ่อนแต่อันนี้มันอ่อน <laughs> ครั้งแรกคือกันเลยทุกคน <laughs> มันต้นแกงใส่ผักกาด ผู้ใดเคยกินเนี่ยบอกเลยเด้อ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ครั้งแรกคือกัน ก็ได้หลายอยู่เด้อทุกคน กินสองคนลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เขาเป็นแต่คนดังเลยทุกคน <laughs> โอ้ฮักกันเลย เอาทุกคนสีดำเป็นจังซี่บัดนี้เราก็เอาน้ำใส่เออจังซี่แหละบัดนี้ก็ท่าให้มันฟนบ่นี่
ตามพวกกับกัดใส่
อ๋อแล้วจะช่องนะ
กัดกวางตุ้งอ่ะ
ผักกาดกวางตุ้งว่าหาใจก็ได้บ่นี่เข้าใจมาแล้วผักกาดกวางตุ้งผักกาดอาจารย์ช่องบ่มามันต้นนะเฮาเห็นแต่อันเนาะทุกคนเนาะมันต้นนะเฮาเห็นแต่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขนมแต่บัดนี้เฮาเอามาแกงแกงใส่ผักกาด
แกงเป็นสิ้นหมู
<laughs> อีแม่บอกแกงเป็นซี้นหมูวันนี้
สร้างสิ้นหมูออก
<laughs> แต่กี้เขาแกงใส่เฮ็ดเป็นซี้นหมูแม่นบ่ผักกาดกวางตุ้งโอ้ยถ้าถ้าเอาตัวใหญ่เขาลวกจ้ำแจ่วคือสิแซ่บคักเลยทุกคนอ้าวนี่ก็ใหญ่นะบวบวบวเลยทุกคน เอ้าน้ำคือเป็นสีนี้ <laughs> เราถ่าให้มันนั่นมันเข้าเนื้อเข้าตัวก่อน แล้วเราค่อยใส่ผักกาดเนาะทุกคนมาเด้อกินอันแกงแกงวะแกงก็แกงมันต้นใส่ผักกาด <laughs> อ้าแกงไปแกงมาก็ลืมมาดิพอเรามาชิมรสชาติเบิ่งว่ามันสิเป็นอย่างไร
รสชาติก็แซ่บมันๆหอม
อืมแม่นมันมันหอมๆเหนียวๆ
ๆมันแซ่บบ่คือน้ำมันหมู
เอามันใส่บ่ใส่คือมัน
อันนี้มันมันบ่เมา <laughs> น้ำมันหมูมันเมา
อืมบ่แซ่บเหือกาดก็แซ่บอืมหอมหอมละมุนละมัมมาก อืม อันนี้มีปิ้งปลาพร้อม เอาไปกิน
กินแต่ผักกาดนะ
มันจะประกาศแกงใส่อันมันต้นนี่แหละ
เคยกินแซ่บเนาะ
ก็เคยกินครั้งแรกเลยทุกคนอันนี้นะ
สมควรแกงเนาะ
อืม
รู้จัก เป็นร้านองค์จังไปอยู่เนาะ
<laughs> มันนี้ร้านบอยู่กูจะสองคน
องค์จังอยู่แม่กินแซ่บกันนะ
อืม ร้านน้ำผงชูรส
ยัง
<laughs> มันนัว ทุกคนลองไปเฮ็ดซีมึงเด้อว่ามันสิเป็นกินหรือบ่เป็นกินแต่ว่าสำหรับน้องค่ะนะมันแซ่บอยู่มันอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้ก็หาก็เคยกินคือกัน แต่ทุกคนอยากอยากก็คือลองเอาไปลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามันต้นที่เขาเจ้าปลูกขายหั่นนะมันเฮ็ดได้หรือบ่ได้แต่ว่าอันนี้เฮามันต้นที่เขาเจ้าให้ <laughs> ที่เขาเจ้าเอาไว้ให้เลี้ยงอันตัวตัวอุดๆหั่นแหละ ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดขนมหั่นนะแม่นมันต้นตัวนี้ แต่ว่ามันต้นที่เฮาปลูกขายบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหรือบ่เป็น
เราว่ากินบัวมัน
เป็นบ่ เป็นหรือบ่เป็นไหม
บ่ฮู้
คือคือกันบ่ฮู้คือกัน เพราะว่าอันนี้เฮาเอามันต้นที่เขาเจ้าเอามาเอาไปเฮ็ดขนมมาแกงใส่ ก็เลย เยี่ยม <laughs>